เดินตาม แม่จะบอกพี่สาวว่าแม่ระวังระวัง มีป่ะไม่มี หน้าตัวอักษรประจำหน้า แล้วก็จำได้ทะเบียน เด็กวัยรุ่นใส่เสื้อสีขาว มันก็ยังแงะมามองนะมองคนเจ็บเลยนะมันก็บึ่งหนี เพราะแล้วเราก็เคยกัน
สายมันใหญ่ก็กระชาก สองขาไอ้คันหลัง ขี่มาช้าๆมันก็มองเหมือนกัน
แต่ว่ามันเป็น เราเข้าใจว่ามันเป็นเศษ ไม่ไร
มากระชากยังไง
มาจากข้างหลังอ่ะมางานแล้วก็ชากพี่ก็ล้มหงายไปเลยพี่จับสายกระเป๋าว่าสายกระเป๋ามันใหญ่ไง
อืม อืมพี่ทำอะไรอยู่ครับตอนเขามากระชาก
มันเอาไปไม่ได้ กำลังเดินกันจะไปกินข้าวอ่ะ
เดินออกจากทางโค้งพอดี
อืมไปหาข้าวกินเนาะ
กำลังจะไปซื้อข้าวกินกันลงจากรถโบ๊ทใหญ่รถยนต์นั่นแหละจะไปซื้อข้าว
มา อืม
มันมาจากข้างหลังมันก็กระชากหงายหลัง
อืมเห็นไหมครับว่าเขามากี่คน
น้องจำได้
เพราะ
จำทะเบียนรถได้
เราเดินออกจากซอยมาแล้วบอกพี่สาวว่าเฮ้ยระวังพอบอกระวังปุ๊บตอนนี้นั่นเลยคว่ำเลยคนเจ็บ
อืม อืม
เราก็บอกเฮ้ยมึงทำไมไม่ดูคนเจ็บก่อนมึงหนีทำไมแต่ก็จำทะเบียนรถได้644
อืม อืมขับรถเลยขับรถ
เด็กวัยรุ่น เวฟถ้าจำไม่ผิดนะเวฟมอเตอร์ไซค์
เวฟ มาสองคน
สองคนสองคนใส่เสื้อสีขาว
อืมทรัพย์สินที่เขาได้ไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
ไม่ได้คือว่าพี่สาวก็พายกระเป๋าแบบนี้พี่สาวกระชากกระเป๋า
อืม ไม่ได้ทรัพย์สินไปเลยกระเป๋าใบไหนครับลองให้ดูหน่อย
ใช่ใช่ อันเนี้ยค่ะ ไปเนี่ย
อืม ก็คือในกระเป๋านี่มีเรามีทรัพย์สินอยู่แล้วใช่ไหม
มีค่ะมี
อืม ถือว่าโชคดีนะที่คนร้ายไม่ได้ไป
ใช่ อันนี้เขาก็ทะจับไว้ไง
อืม
เขาก็เลยกิ้งเลยไง
อืมแต่ว่าบาดเจ็บ
ใช่เจ็บ